ไม่กูกูจำจุดได้
จำจนได้หมดแล้วจำได้หมดแล้ว
เชี่ย
กูกูกูขุดจนจำได้อ่ะ
ควันแม่งดำขโมงเลยว่ะดำแบบดำจัดอะ
เออเอออันนี้อันนั้นเขาบอกแล้วไงต่ออันนี้อะ
ถ้าดำแบบนี้ กูขอเดาว่า สีเหลือง
เหลือง เหลืองไหมล่ะมึง แต่ถ้าให้กูมองนะกูว่าสองคันก็เกินพอแล้ว
สวัสดีครับเฮีย
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับน้องมะเลือง
เกียร์
ฮัลโหลครับน้องมะเลืองว่าไงเอ่ย
เกียร์เกียร์เกียร์กับเครื่องนี่เฮียรับเท่าไหร่ล่ะครับ
เออเองเองรับหรือเองขายหรือว่าอะไรเนี่ยเองจะเอาไปรับเหมือนกันหรือว่าไง
ไม่ก็คือผมอยากรู้ว่าเฮียรับเท่าไหร่
มีใครจะทำเพิ่ม
ไม่เคยเองมีเหรอเองมีเหรอเรืองเองมีเหรอ
ไม่ถามก่อนไง
ไอ้เฮียนี่เอาราคากูไปรับเหมือนกันปะเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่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 เอาไปรับอ่ะผมไม่รับอยู่แล้ว
อ่ะแล้วคือมีขายเหรออันนี้มีขายเหรอ
ไม่มันก็มีน้องมันมีพี่
ไม่เกียร์เกียร์นี่ไม่ใช่ steering เกียร์นะเกียร์สั้นๆเลยนะไอ้เรือง
เอาเกียร์เลยครับ G E R A E N A อ่ะ
แล้วเครื่องยนต์ก็ เครื่องเครื่องยนต์ engine อะนะ
ใช่
เอางี้ถามถามน้องมาดีกว่าว่าสองชิ้น
เกียร์รับเท่าไหร่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
น่ะมันขายเท่าไหร่
ไม่มันมีชิ้นเดียวมันมีแค่เกียร์เฉย
ใครมา
ไม่ผมมามาแล้ว
ผมอยากรู้เฉยๆว่ามันราคาเท่าไหร่เฮีย
มันมี มันมีเกียร์อย่างเดียวเหรอเกียร์ตอนนี้ไม่ที่พี่รับมาพี่รับได้ตอนนั้นพี่รับได้สี่ล้านห้าพี่ไม่รู้ว่าว่าตอนนี้มันมันรับมาเท่าไหร่แต่ที่แต่พี่รับได้สี่ล้านห้า
ใช่
พี่ว่ากี่ลูกเลิกพี่จอน
อ๋อได้สี่ล้านห้าเหรอเฮีย
ให้
สี่ล้านห้าจนถึง
สองสองใบในตัวมันอะ
กดราคาปะเนี่ย
มันมันแล้วแต่พอใจเกียร์มันมันไอ้ไม่ใช่ไอ้เกียร์ไอ้เกียร์เรืองมันมีแล้วแต่พอใจเลยเพราะว่า เกียร์ไอเอ็น
กดราคาปะเนี่ยเกียงเปล่า
เครื่องเครื่องยนต์อะไม่ไม่ใช่เครื่องยนต์อะได้ยากสุดเกียร์รองมา
อ่า
แล้วก็ไอ steering เกียร์รองลงมาจากเกียร์อีกทีแล้วก็ล้อง่ายสุด
อืม
ก็เลยว่าเองเอาไปลองขายดูมันมันมีคนรับหมด
เสีย
ไหนดูกางเกงแม่งดิ
ทุกราคาแล้วแต่แล้วแต่คนจะรับไม่รับอะ
เกงเชี่ยวะ
ไม่ก็ผมขายให้เฮียเนี่ยไม่รู้ผมไม่รู้หรอกว่าราคาเท่าไหร่อะใจแรกใจเอาอย่างนี้ต่อไปถ้า
นารูโตะไง
ไอสัตว์แล้วบอกดูอยู่
ถ้าถ้าเฮียมีอะไรขายผมผม
เอางี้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 ถ้าเป็นแก๊งเรืองพี่ซื้อให้กันห้าล้านนะถือว่าช่วยเรืองด้วย
ขอราคาเท่านี้ไหมล่ะ อุ้ยไม่เอาเป็นในในไอสี่ล้านห้าดีกว่าครับเฮียถ้าในอนาคตข้างหน้าพวกผม
เอาโอเคงั้นสี่ล้านใจดีชิบหายเลยงั้นสี่ล้านถ้วน ไหนๆให้เยอะก็ไปเอาก็ลดราคาเลยกันเอาสี่ล้านถ้วนไป
เอาเฮีย ไม่ก็ราคากลางไง ราคากลางไงสี่ล้านห้าที่เราคุยไว้
เออสี่ล้านเลยไหนๆเมื่อกี้ให้ห้าล้านก็ไม่เอาแล้วก็สี่ล้านไป
ไม่ <laughs> โอ้โหไม่เอา
<laughs> เอาก็ให้ห้าล้าน พี่ให้ห้าล้านเลยบอกว่าไม่เอาพี่ก็โอเคก็สี่ล้านลดแล้วกันลดเลยแล้วกัน
ไม่ก็ ไม่ที่ห้าที่ห้าล้านน่ะเผื่อแบบว่าในอนาคตผมต้องการเกาะอะไรเงี้ยผมจะได้ซื้อพี่ได้ราคาถูก
อ๋ อได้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 
ช่วยเหลือกัน
อ่าโอเคโอเคไม่ก็เอาไปห้าล้านแล้วแหละก็เดี๋ยวเอาไปช่วยแก๊งเองด้วยโอเคไหม
อ่ะพี่พูดเองนะแต่พี่ต้องช่วยเหลือ
ไม่ก็ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าตอนนี้เองเป็นหัวหัวแล้วด้วยไงพี่เข้าใจถูกไหมไงทำแก๊งทำแก๊งเองเหนื่อยปะล่ะเองมาหาพี่เริ่มพี่ระเบิดดีกว่ามามาคุยที่ระเบิดมาทำอะไรอยู่ปะ
ในอนาคต โอ้โหโคตรไกล เอาไปเอาชีวิตไปเสี่ยงทำไมอ่ะ
ก็พี่ไก่จอเลยติ๊บอยู่ไหนพี่ไม่เคยลองทำไงจะลอง
อ๋ออ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาเกียร์ไปขายพี่ด้วยโอเคไหม
เออเออ ได้ได้ได้มาดิเออมาดิมาดิ
แต่ในอนาคตข้างหน้านี่คือเราสื่อสารกันได้ใช่ไหม
อ่ะ
เออได้ได้ตลอดได้ตลอดได้ตลอดเออรีบมาเดี๋ยวมาคุยกันเออ
ซื้อขายอะไรกันปราโอเค ได้ครับ นะครับ
หลักสูตรเก็บกู้ระเบิดนะครับคุณเฉินเอาแผนที่ใส่เอ่อในกระเป๋าครับผม เราจะสอนหลักสูตรเก็บกู้ระเบิดกับคุณ ที่เหลือคุณก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับคุณกดใส่แผนที่เดี๋ยวนี้ครับ
ถูกครับ
พลทหาร
พลทหารพลทหารพร้อมหน่อยพร้อมหน่อย
ไอ้สนุกเกอร์บอกว่าเกียร์สี่รับไหมครับมันบอกว่าหนึ่งสองสามยังไม่มากูเลยด่าว่ากูรับแต่กูไม่ซื้อจากมึงไงไอ้สัตว์
อืม
ด่ามาอย่างเงี้ย
อ่ะคุณกดแผนที่ก่อนเลยครับนะครับพลทหาร
อ่ะกดไปที่แล้ว
อ่าหลังจากนั้นคุณวิ่งมาประมาณตรงนี้ครับเพื่อหาจุดสีแดงๆนี่ตรงนี้จะมี
เดินเลยครับเดินจนกว่าจะไม่ใช่มาสีแดง
อ่ะ
มีหรือเปล่าบอกก่อนนะอย่าเพิ่งกดนะ
เฮ้ยเจอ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 กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ดูแดงๆอ่า
แล้วกด E
อ่าฟังผมนะครับฟังฟังผมนะหลังจากนั้นคุณแค่กด
เออ
E แล้วมันก็จะขุดหลังจากขุดปุ๊บคุณต้องปลดชนวนระเบิดเลือกสีเอาตามที่ใจคุณ
เออ
ตามใจชอบ
ต้องการถูกครับ
ใช่ครับ
ไม่มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้น
กดชนวนเลือกสีตามใจชอบเหรอ
ครับ
ใช่
มีเวลาแค่สิบวิในการเลือกสีนะ
ถ้า
โอเค
ไปหลบหลบลีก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 
ถ้าคุณชอบสีไหนรักสีไหน
bomb defuse
ให้เลือกสีนั้น
bomb defuse อ่ะ
ตีตัวนั้นตาย
ติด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 
ตี
เฮ้ยชิปแม่ตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ
บอมดี
ขาดทุนไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ไป ไปกันต่อ
ไปกันต่ออย่ายอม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 
เอาใหม่ดิสัตว์
สวัสดี
bomb defuse
อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชี้เหี้ย
ติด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 แดงรอดจบนายสัตว์ยากตรงไหนอะเหี้ยกูไม่เห็นจะยากเหี้ยเลย
เฮ้ย ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ไปซื้อไปไปซื้อไปไปซื้อไปไป
เฮ้ยมึงเอาไม่ซื้อมาเพื่อซื้อมาเพื่อดิมึงซื้อคนละสองใบดิเอามาให้
เฮ้ยอย่าไปซื้ออย่า เออ
เอ้ยเดี๋ยวซื้อ
กูลองกูดิ
เออเดี๋ยวกูซื้อให้เดี๋ยวกูซื้อให้เดี๋ยวกูซื้อให้เนี่ยเดี๋ยวกูซื้อให้เนี่ยเป็นหกใบเลยมึงเล่นกันหกใบไปเลย
ให้รอบหน้ารอบหน้าเล่นไงรอบหน้า
เดี๋ยวก็รู้
ก็วัดเอาความคุ้มค่าแล้วกันพี่เราวัดเอา
อันนี้อันนี้ อ่ะอันอันใช้คำว่าอันนี้คุณต้องหาเทคนิคเอาเองว่าเฮ้ย ถ้ามันขึ้นอะไรอย่างนี้มันควรเลือกสีนี้อะไรเงี้ยคุณคุณคุณก็ลองคิดเอาเอง
ไม่พี่เอาเป็นว่าตอนเปิดวันแรกคนจอดแล้วเป็นร้อยอ่ะพี่ดูตอนนี้ดิ
อ๋อเหรอ
ครับผม
คนจอดรถเป็นคนจอดรถเป็นร้อย
มันมันเริ่มจากคน จอดตรงจนแตกเลยนะเว้ย section เกินอ่ะตรงเนี้ย
จริง
ใช่เหรอ
จริงเออ
เออแม่งมึง
เอ้ยเรียกว่ากูก็กำไรมาดอกนี้แต่ถ้านับนับค่าหมอกูโดนเท่าไหร่วะ
ดอกถามว่าดอกนี้กำไรไหมอ่ะสมมติมีมีหมอใช่ไหมมึงจะโดนพันแปดพันแปดรวมกับแผนที่สองร้อยเท่ากับ
ก็สองพัน
ถ้ามึงตายครั้งหนึ่งอ่ะมึงโดนสองพัน
กำไรสามพัน ไม่กำไรสามพัน
สองพัน
ก็เรากูกำไรอยู่สามพันเดี๋ยวถูกปะ
ถ้าตอนนี้มึงกำไรอยู่เอ่อสองพันแปดร้อยเพราะลบแผนที่ไปด้วยสองร้อยสอง
สามพันอยู่แล้วพี่
อ่าก็แล้วว่ากูกำไรสองพันแปด
พันแปด กำไรสองพันแปดอ่าสองพันแปดอ่ะแล้วมึงลองนับ
ก็หมายความว่ากดยังไงก็ได้ต้องเป็นสองต้องเอาง่ายสองใบต้องติดหนึ่งสองใบต้องติดหนึ่งถูกปะถ้าเกิดสองใบว่า
ถูก
มันจะเสียเวล
หมดคือคือขาดทุน
ก็ควรก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นแต่มาเสียเวลามึงอย่าลืมว่าสองใบมึงก็ต้องขับมาซื้อนะ
า แต่มันเสียเวลา
อ๋อถ้าไม่มีหมอใช่ปะถ้าไม่มีหมอ
ไม่ใช่ว่ามึง เออ
คุณครับกู้ระเบิดปะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่ไงถามเทคนิคดิเขายังกู้อยู่เลย
คุณครับเออผมถามได้ไหมคุณพอมีเทคนิคในการกู้ระเบิดไหมอะ พอจะมีไหมครับ
ดูควันนะคะดูควัน
ดูฟันดูฟันยังไงฮะ
แต่ช่วง ดูควันค่ะควัน
ควันค่ะควันขโมง
อ่าดูยังไงครับยังไงครับคอยขโมงคือ
ควันขโมงควันขโมงแบบเยอะๆอ่ะ
ควันตอนตอนขุดอะ
อ่าคอยขโมงเยอะๆต้องทำไงครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันมันมันเหมือนมันไม่มีบ้างแล้วอะค่ะ
ผมมีควันขโมงเลยนะแต่ว่ามันต้องดูยังไงอะ
มันแล้วแต่ดวงอะ สีค่ะมันจะออกเป็นสีมาให้
คือควันขโมงสีอะไรก็เป็นสีนั้นเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับครับเดี๋ยวผมลองหน่อย ได้สูตรแล้วไอ้เฮียมาเดี๋ยวไป ทำอะไรไอ้จออย่างเงี้ย
จ้ะ
มันไม่มีอยู่จริง
มึงมึงฟังนะมันไม่มีอยู่จริง
มันไม่มีอยู่จริง
ไอ้คำว่าควันขโมงกูลองมาเป็นร้อยใบแล้วเพื่อน
กูฟังมาหมดแล้วพี่คำพูดเนี่ยกู
กูกูเอาควันขโมงควันตรงกลางจอควันปลายจอกูเอาหมดละ
เหรอ
พี่คิดเหรอว่าผมจะไม่หาเทคนิคกับการเงินที่มันฟาร์มได้เยอะขนาดเนี้ยพี่คิดเหรอว่าผมจะไม่หา
เออ ใช่ กูก็หาเทคนิคมาเหมือนกัน
ไม่ได้เหรอก็ไม่ได้เหรอ
มันไม่มี
เออตอนแรกกูก็หาเทคนิคใช่กูหาเทคนิคกูหาแม่งทุกขั้นทุกตอน
พี่ถ้ามันมีอยู่จริงนะเว้ยคนมันฟาร์มเยอะไปแล้วงานเนี้ยถูกปะล่ะ
เออคำ
ถ้าห้าพันกูได้ยี่สิบอันนี้ก็เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยเฮียเกือบแสนแล้ว
ถ้า
เยอะ
มั้งนี่
มึงได้ยี่สิบอันรวมมึงก็ได้แสนเดียวแสนหนึ่งอ่ะก็ถ้ามึงทำไม่พลาดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้แสนหนึ่งแบบแป๊บเดียวอ่ะขับไปขับมาขับไปขับมา
แสนก็แสนยังไงก็แสนยังไง ถ้ามันถ้ามันถ้ามันได้เยอะจริงอ่ะผมว่าคนมันทำเยอะแล้ว
เชี่ยมันเร็วอยู่นะเว้ย
อืม
อันนี้คนทำนิดเดียวเองดูดิมันก็ไม่เยอะขนาดเวอร์
นี่ไงคนก็เยอะอยู่นะ อ๋อตอน
อืม
อะเข้าใจปะ
เยอะกว่านี้ฮะ
โอ้
โอ้โหเฮียเวอร์เลยตอนนั้นอ่ะ
ไม่ถ้าห้าพันมันควรเยอะกว่านี้ป่ะพี่ถ้าพูดตามตรงอะ
ไป
ไหนกดตรงไหนอะกดตรงไหนกดตรงนี้ได้เลยเหรอ
ไปตรงนี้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 มีจุดหนึ่งตรงนี้มีจุดหนึ่ง
วิ่งหาเลยแล้วก็วิ่งหาแถวๆนี้มีจุด
ตรงนี้มีจุดหนึ่งตรงนี้ตรงนี้มีไหม
มึงรู้ได้ไงวะจอนดูไงวะเออมี
ไม่โหจำจนจำจนได้หมดแล้วพี่
อ่า ไม่กูกูจำจุดได้
เชี่ย
จำได้หมดแล้ว
กูกูกูขุดจนจำได้อ่ะ
ควันแม่งดำขโมงเลยว่ะดำแบบดำจัดอะ
เออเออเดี๋ยวอาดาวเขาบอกแล้วไงต่ออ่ะเดี๋ยว
ถ้าดำแบบนี้ กูขอเดาว่า สีเหลือง
เหลือง เหลืองไหมล่ะมึง ไอ้เหี้ยหน้ามึงอะเหลืองเป็นไงล่ะควันขโมงดูสีควัน ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมันไม่เทคนิคเหี้ยทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยกูว่าสูตรนี้ใช้ไม่ได้ว่ะ
อ่ะเอาไป
อ่ะตอนนี้มึงเหลือกำไรแปดร้อยนะมึงเหลือกำไรแปดร้อย
บะ บะ บะบางคนเขามีกฎตอนแบบว่าวิเท่าไหร่ด้วยเท่าไหร่ด้วยนะเว้ยพี่รู้เปล่ามันลึกขนาดนั้นเลยเว้ย
เออมันมีมันมี
เฮ้ยติ๊บติ๊บเหมาก่อให้หน่อยดิหนึ่งตัวไอ้ก่อซื้อดิสามพันห้าเนี่ยซื้อไปให้หมดเลย
ไอ้ติ๊บไอ้ติ๊บเอามาก่อน
ได้ได้ได้
คนดูสีอะไรว่ามาคนดูสีอะไรคนดูสีอะไรสีอะไรไว้มึงเลือกไว้มึงเลือกสีอะไร
ควันขโมงไหม
เอาสีอะไรเร็วๆไอ้เหี้ยจะระเบิดไอ้สัตว์แดง ก็ไม่ยาก
เฮ้ย ห้าสิบห้าสิบหรอวะไอ้เฉิน เน่เน่เน่ที่กูที่กูมีอีกที่กูมีอีกไป
ยากตรงไหนวะเพื่อน เอาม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 า
ไป
ฮัลโหลครับ
ไปไป
ที่มึงรับก่อนดิรับไม้หมดเลย
เมาเมาเมาหมดเลยครับ
เรื่องกิฟอะไรน้อง
นี่ครับ
นะครับ
นี่ครับ เกียร์อันนี้ใช่ไหมครับกอเอียเกียร์
นะครับน้องชายก่อเอเกียร์ฮะ
ขอบคุณครับ
ไอไอเรือไอเรือกู้ระเบิดไก่เฉินเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยโทษโทษนะห้าแสนโทษทีโทษโทษทีโทษทีโทษที
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่หรือเปล่าครับ โอ้โห
เอออย่าผมบอกนะ
หันควับเลยดิไอเรือ
เกือบวิ่งแล้วด้วยเมื่อกี้
โทษทีโทษทีโทษทีเอาครบนะ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ
ไอเรือมึงมาดูการเก็บกู้ไปเพื่อน
ฮัลโหล
เกียร์ไม่มีไอไอไอเรือไม่มีเครื่องยนต์ขายหรอ
ไม่มีครับพี่เครื่องยนต์
แกยังไม่มีเลยหรอ
มันไม่ไม่ไม่มีเลยครับพี่ เอ้ย
มึงไม่ลองถามวิดดอมวะวิดดอมมีเปิดตั้งเยอะไม่มีเลยเหรอ ลองถามวิดดอมไหม
กูมีเบอร์พวกเกียร์ว่ะมีเบอร์พวกเกียร์หลงปะล่ะ
พี่
ไม่มีกูมี
ว่าไงเรื่อง
พี่รับเท่าไหร่พี่
มีใครบ้างวะ
ไอเครื่องยนต์เหรอมันขายอะไรอ่ะน้องขายอะไรอ่ะ
เครื่อง
ไอแวน
คือน้องน้องมันต้องไปถามแฟนอะดิน้องมันอยากรู้ราคาก่อน
ไอถามแฟนมาว่าขายเท่าไหร่แล้วก็มาคุยกันมาโอเคปะ
เห็นเขาว่าสิบสิบห้าล้านมั้งพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ย
มึงขุดมึงขุดแล้วกดระเบิดเลยให้เหี้ยเราตายเลยไอ้
อ๋อ
เออเชี่ยขาย
เหี้ย
เอ้ย
เอาตายดีกว่าไอสัตว์ ไอเรื่อง แปดเอ็ม มาเรื่องแปด
มา
เอ็ม ไปเครื่องยนต์ แปด เอ็มไป
ตายนะเว้ยติ๊บ
เอ็มเขารับแปด
เออ แปด เอ็ม จ่ายสดก็เชื่อเบื่อทวง
ปกติเหรอ
เอาดิ ปวด
เอาไงเอาไงเหลืองนะ
บอกแล้วเอาชีวิตมาทิ้ง บอกแล้ว
เหลืองเฮียอะไรมาก็ดูสัตว์ฟันพวกมึงอะเหลือง
เยี่ยพวกสัตว์สัตว์กูชอบนักไอ้เหี้ย
เฮียซีซัวพูดสัตว์เหลืองไหมล่ะเหลืองเหลืองเหลืองหน้ามึงดิเหลือง เหลืองเหลืองไหมสัตว์ฟันมึงสีเหลือง อะไรวะ
ถ้าจุดนี้ไม่มีแล้วเปลี่ยนจุดตรงกลางตรงกลางตรงกลางมีจุดหนึ่ง
ได้ bomb defuse
เหี้ย
เอาสีอะไรสีอะไรสีอะไรเอาสีอะไรพูดดิ สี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 อะไรแดงแดงเหรอแดงนะโอเคส่วนใหญ่ว่าแดง
รับเกียร์อีกไหมพี่พี่รับเกียร์
กูบอกมึงมึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรเหลือง
ฉันบอกเธอแล้ว
กูเตือนมึงแล้วไอ้เหลืองเป็นอะไรเพื่อน
ส่งไปในข้อความละ
กูเตือน กูเตือนมึง ตลอด
bomb defuse ไอ้เตี้ยวอยู่อยู่ชุบกู
อะไรนะ
ไอ้ชุบแล้วไอ้จอชุบแล้ว
เบอร์ที่เขาพี่เขียนฝากรับกล่องไงพี่ลิซ่า
มึงจะชุบซ้ำทำเฮียอะไรล่ะ
อ๋อใครนะเออขอสักคนหนึ่ง
เหลืองมึงคิดสั้นเหรอเพื่อนกูก็บอก
ไม่จะมาถามถามราคาเพื่อน
เฮ้ยใครรับก่อนได้รับให้พี่หน่อยนะสามพันห้าพี่รับหมดเลย
พี่พี่เฉิน
เนี่ยเนี่ย
มีมีเกียร์อีก
ว่าไงเรื่อง
เนี่ยผมรับรับอยู่พี่
อันนึงพี่รับไหมพี่ชายกับ
ออกเงินไปก่อนนะเ
พิมพ์เบอร์
ล้อ
กียร์อีกอันหนึ่งเหรอเกียร์อะไรเกียร์ธรรมดาเหรอ
คนที่ลากไปแล้วอะ
ใช่เกียร์ธรรมดาเลยพี่
เอาเกียร์ธรรมดาสี่ล้านแล้วปะล่ะเหมือนเอาเงินไปทิ้งอ่ะ มันหาเครื่องยนต์ไม่ได้นี่ตอนเนี้ยมันหาเครื่องยนต์ไม่ได้เกียร์เอาเอาเครื่องยนต์มาขายดูดิ
อะไรนะ เดี๋ยวนึงนะ จะคุยคุยกับน้องมันให้พี่
เออถามหน่อยดิบอกมีเครื่องยนต์บ้างถ้าเครื่องยนต์เอาด้วย
เดี๋ยวเมื่อกี้แผนที่มันดิ
เกียร์ทักสี่ล้านไหวไหมน้องน้องชาย
เออได้ไหม
ให้เราครับพี่
บอกเหมือนพี่ซื้อมาเก็บอะมันยังมันยังหาไอ้เครื่องยนต์ไม่ได้ดิ
ไอเวท
ไปกันต่อ กู้ระเบิด
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองคุยกับมัน
เออคุยหน่อยดิ
ใช่เกียร์ธรรมดาสี่
ชายที่
เออ
ล้าน
ผ่านการกู้ระเบิดจากพอยต์แบงค์มานัก
สี่ล้าน
อืม
ต่อนัก
เพราะมันก็เหมือนเอาเงินไปทิ้งอะมันหาเครื่องยนต์ไม่ได้อ่ะ
บอมเบอร์แมน
เพราะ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 ว่าตอนนี้มันหาเครื่องยนต์ไม่ได้ที่เขาบอกมา
จนมาถึงวันนี้เขาได้มากู้ระเบิดในไฟเอ็ม
ใช่
เหมือนเอาเงินไปทิ้ง ขายใช่ ล้อล้อไหมพี่พี่เฉิน
ล้อไม่เอาล้อมีอื้อเลย
ควรมีนะ ควรมีนะล้ออะ
ล้อพี่มีสิบเอ็ดล้ออ่ะ คือพี่
ไม่เอาไป
ไม่ได้สิบ
พี่
เพิ่มดิพี่
พี่เอาไปสร้างรถบรรทุกได้เลยอะ
ล้อไม่ได้สิบสิบเอ็ดคัน
ล้อก็ได้สิบเอ็ดล้อไอ้เรื่อง
อ่ะ
เหลืองเอามาเอาเอาเกียวช่วยหนูเน่าสีเอ็มมา
โอ้โหใช้คำว่าช่วยอุดหนุน ซี เอ็ม ตอนแรกให้ไว้ ห้า เอ็ม
ไอ้เชี่ยไม่ก็ปัญหาคือไอ้เนี่ยมันมันเอามาแล้วมันหาเครื่องยนต์ไม่ได้
ไม่ได้น้องน้องมาบอกน้องมาบอกได้พี่ซีเอ็ม
เออไม่หาเครื่องยนต์ไม่ได้เนี่ยเออเออเอามามาซื้อซื้อขึ้นมาให้มา
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยแล้วเครื่องยนต์ไอ้เรื่องไอ้ถามน้องที่มันไปขายเครื่องยนต์ให้หน่อยดิแปดเอ็มได้เปล่า
ไม่มีเหมือนเหมือนพวกผมไม่มีเลยพี่เครื่องยนต์หายาก
พี่เสียเวลาพี่ไปฟาร์มเถอะ
Bomb defuse อุ้ยความขโมงงี้กูเดาออกเลยนะอันนี้กูเดาออกนะ เหลืองกูว่าเหลืองเอาปะล่ะกูว่าเหลืองเหลืองกูว่าเหลืองอันนี้เหลืองเหลืองแน่นอน
เออเหลืองเนี่ย
จบ อย่างที่กูดูจริงด้วยกูว่าแล้วกูอ่านขาดจริงกูเห็นสีกูดูหมดอะออกหมดอะ
โคตรคุ้มเลยว่ะ
เจอไหม ไม่เจอ
ไม่เจอว่ะ
นี่ มานี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยมีไหม
เออมี เฮ้ยควันแบบนี้ดำปะดำปะอย่างนี้ดำชัวร์ดำชัวร์
คนละแปดสิบโลนะ
ควันอย่างนี้ดำไอ้มึงคอยดูดำกูกูจับหลักได้แล้ว จบ
น่าจะหลักสี่อะ
ตอนแรกกูว่าพูดกับมึงอย่างนี้แหละจีมึงจำคำพูดพี่ได้ไหมไอ้เทปพี่ว่าพี่ชัวร์ว่ะ
พาพี่เฉินมาลองทำงานกู้ระเบิดดิมันตายร้อยกว่ารอบแล้ว
พี่ว่าพี่ชัวร์ว่ะตีฟอะ ไงล่ะ มึงรู้ยัง
ถ้าพี่มาผมหวังว่าเขายังยังจะอยากทำอยู่นะ
ชายที่กู้ระเบิด
ไอ้เฮ้ยเอ้ยกูเอาสี่ร้อยไอ้สามร้อยโลไปฟาร์ม cotton ดีไปประโยชน์กว่าอีกเนี่ยกูว่าเสียเวลากูชิบหายเลยว่ะ
เบื่อแล้วเหรอ
เฮีย
เออเบื่อแล้วเหรอ
อ้าว
มันเสียเวลาดิ
อืมเป็น
เบื่อแล้ว
นี่มันเปลือง
ไงเป็นไง
ว่าพี่เฉินเขาเบื่อแล้วพี่โทเขาเบื่อแล้วตอนนี้
เอ ดีนะเว้ยเฮียแต่ว่าเอ ดี สองพันห้านะเว้ย
ก็กูถึงบอกมึงไงว่าว่าถ้ามึงทำให้มันติดรอยได้อ่ะมึงตรงเนี้ยมึงคนเดียวกว้านได้หมดเลย
เขาบอก มันไม่ได้ทำยากหรอกพี่มันใช้ดวง
รวยเลยอะนะ
แต่มึงทำได้ไหมล่ะ
มันยากอะดิเชี่ย
มึงทำได้ไหมล่ะนั่นไงกูถึงถามมึงไงว่ามันมันมัน
ได้ พี่เฉินรอก่อนเดี๋ยวพี่โทไปทำด้วย
โอ้โห
ได้
เหี้ย
อ่ะเนี่ยอยากคนอยากรออีกคนนึงอะพี่รอเลย
โอเค เอาไปซื้อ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 แบบ
เร็วพี่ซื้อก่อนเดี๋ยวมาไอ้รอบเรื่องเดี๋ยวมาเรื่องซื้อแผนที่ก่อน
อะไรนะพี่
นี่นี่ถามถามเอ้ยคุณ
พี่พี่เฉินพี่เฉินเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันทักไปพี่
ได้ได้
นี่นี่
เดี๋ยวน้องมัน
ได้ได้
เฉินเจอ
ทักไป
พี่รู้ว่าห้าสิบห้าสิบไหมพี่มาลอง
เจอเจอแพ็คใหม่เจอเจอคนใหม่สองคนเขามาทำเหมือนกันไอ้เฉินคุยกับเขาดิเนี่ย
ไหนคุณครับมีสูตรไหมครับคุณคุณครับพอจะเจอสูตรบ้างไหมเอ่ย
เขาอาจจะมีเทคนิคใหม่ด้วย
ค่ะว่าไงครับพี่
มีสูตรทำไหมเอ่ยมีสูตรทำยัง
ยังไม่มีเลยค่ะพี่สูตรไหนบ้างคะ
อยากได้สูตรไหม
อยากจ้ะ
เอ่อเอางี้ผมคิดราคาไม่แพงแล้วกัน
A B D A Select Start หรือเปล่าคะพี่
เอาไหม อ่ะไม่ใช่ครับอันนั้นมันคนละสูตรกันจ้า
อ๋อจ้าจ้าอ๋อจ้าจ้า
เป็นเป็นเอ่ออยากได้สูตรไหมเอาไหมทิกทิกในการแบบว่ากู้ระเบิดแบบว่าแบบเซียนเซียนอย่างเงี้ยแบบผมกู้อันนี้ผมลองกู้ไปประมาณหกแผ่นนะผมได้สามเสียสามอ่ะคิดดูดิ
พี่ เออพี่
เออมันภูมิใจไหมวะ
เดี๋ยวหนูขอลองก่อนนะแล้วเดี๋ยวหนูมาหาอีกทีนึง
เอาได้แต่มันยากนะบอกก่อนถ้าหนูไม่มีสูตรอะมันตายวนหมอกว่าจะมากว่าจะอะไรมานานนะ
อ่ะอ่ะ จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอลองก่อนแล้วกันพี่
อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
จ้าจ้า
<laughs>
เป็นไงล่ะนักกู้ระเบิด
ไอ้เหี้ยยากจริงว่ะ
บอมยูซี่
โหถ้าเกิดว่าเมื่อนี้พวกมึงคอย เอ ดี กูยาวเลยอะนี่
นอนเบื่อพี่ผมบอกเลย
บอกแล้ว
ใช่ป่ะนานนานสัตว์เลยอะ
ราคาพอๆกับหมอหมอหมอก็พอๆกับไอ้นี่เลยไม่หมอเขาหน้าอยู่ฝั่งนู้นนะนี่นี่หมออยู่นี่จริงๆให้หมอชุบก็ได้เนี่ยหมอยืนอยู่นี่
อ๋อจริงกู้ฝั่งนี้ให้หมอชุบด้วยเหรอมึงนี่
เออก็ได้ได้หมดอะ
กำลังไปซื้อแผนที่พี่
แต่แค่นั่นแหละอย่างที่กูบอกอะว่ามันไม่ได้ลงตัวตายตัวเว้ย
เราซื้อแผนที่ก่อนนะพี่โท ได้มาร้านค้าทะเลทรายก็ได้ ร้านค้าตรงไปสองจุดศูนย์อ่ะ
โอ้รับ event coin สองร้อยแปดสิบเหรียญเชี่ยรวยจังวะเชี่ยวิดดอม
คืออะไรวะเนี่ยพี่
ใครจะหามาขายไม่ได้วะสองร้อยแปดสิบเหรียญสัตว์
ไม่มีหรอกทุกคนใช้หมดอ่ะพี่
weapon ticket ตอนนี้แสนหก holy fuck
โอ้ holy fuck เห็นแล้วอยากหา
พี่ขายหมดตู้แล้วอะให้น้องๆอะคนในแก๊งเราอะหมดตู้แล้วไม่เหลือเรา
หมดตู้เลยเหรอพี่
เออหมดตู้เลย
ใช่เห็นเห็นเห็นคอมบอกว่าหมดตัวในตอนทักก็เลยถือเป็นกล่องแทน
ไม่เหลือเรา ใช่หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ที่แลนด์ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ก็กลับไปแลนด์
กูไม่ได้กวนตีนนะไอ้เฉินน้องซื้อไปน้องตีใช่ไหม
อะไร
เราเปิดคอร์สปะ
ใช่ตีเองหมดเลยตีตี
ไม่ใช่เอาไปขาย
เปิดคอร์ส
ตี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 
นะไอ้สัตว์
อบรมอ่ะ
ตีตีกูบอกไปแล้วให้เอาไปตีมาตีหมดเลย
เออ
พี่ฉันพี่ซื้อแผนที่ไป
เหี้ย
มีติดไม้มาหนึ่งมีติดไม้มาคนหนึ่งเอออะไรนะ
แล้ว
เออ
พี่ซื้อแผนที่ยัง
ใช่ซื้อไปแล้วสองแผ่น
ต้องต้องใช้กี่อย่างต้องแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งเหรอ
สองแผ่นมันเออได้ทีละสองแผ่นเท่านี้ได้สองแผ่น อะไรนะคอนโด ขออีกทีนี้อะไรวะ ขาดเครื่องได้สองคันเออดิขาดเครื่องอย่างเนี้ยเชี่ยมันหาเครื่องไม่ได้ว่ะจอน
ถามได้เหรอพี่
เอาดิ อุ๊ย
ผมขายเขาดิโอ้ยพี่ loot box ขึ้นว่ะเราไปเล่น loot box กันก่อนไหม
บล็อกขึ้นว่ะพี่
จะไปดูโค
ขับ
บล็อกมันนะเว้ยพี่
ซองก่อนหาระเบิดไหม
กูจะขับเข้าไป เอาไงไงเอาไง
ทันทันทัน
ไปเลยปะลูกบล็อกก่อนได้ปะ
จะเอาไงเอาไป
ร้อยแปดสิบลูกอ่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับผมผมผมมาจากพี่เรืองนะครับ
ครับว่าไงครับ
ที่ที่ที่ขายชิ้นส่วนรถอะครับ
อ่าชิ้นส่วนรถว่าไป
ขาย เธอมีอะไรนะเกียร์ใช่ไหม มีมีเกียร์ล้อครับพี่
มีเกียร์กับล้อพี่เอาแต่เกียร์ดิถ้าพี่จะซื้ออ่ะล้อพี่มีแล้ว
โอเคครับพี่รับเท่าไหร่นะครับ
ซี เอ็ม ซี เอ็ม ครับ ซี เอ็ม ซี เอ็ม
เจอเจอที่ไหนดีครับ
เออเดี๋ยวเจอในเมืองก็ได้ครับเดี๋ยวขอ loot box ก่อนได้ไหมรีบป่ะ
อ๋อได้ครับได้ได้ครับได้
เออ loot box ก่อนนะ
โอเคครับได้ครับ
ได้เลย
ขายขายหมดไปเลยดีใช่ไหมพี่เฉินขายไปเลยใช่ไหม weapon ในเย ticket อ่ะมีอยู่
ไม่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 พี่ขายเพราะว่าให้น้องในแก๊งมีอาวุธไงไม่มีอาวุธก็เลยติ๊บ
อ๋อ
แล้วพี่ขายน้องมันห้าหมื่นเองให้มันขึ้นอาวุธอ่ะไม่ได้ให้มันเอาขายนะให้มันขึ้นอาวุธอ่ะ
ไม่ถึงอะไรพี่ตัวตีเหรอ
แก๊งเราขาดอาวุธตอนแรกมันขาดหกหกคนแต่วันนี้มันตีติดก็ขาดสี่คน
ตัวตีแบบอาวุธเลยอ่ะ
ใช่ตัวตีเป็นอาวุธได weapon ticket อ่ะ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าแผ่นหน้ามันไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วอ่ะก็น่าขายอยู่ดีอ่ะ
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเหอะยังไม่รู้เลยไง
ก็ไม่รู้ไงใช่ปัญหาเนี่ย
ใช่เพราะว่าที่พี่ยอมขายให้คือขายให้น้องเพราะมันน้องที่มีอาวุธเล่นไม่ไม่มีอาวุธเล่นกัน
ดูนะครับพี่
เออแก๊งเราด้วยแหละ
ใช่มันคือแก๊งเราไงไม่ไม่ก็ไม่ขายอยู่แล้ว
เออไม่รู้
เออ ไม่แต่พูดตรงๆนะเว้ยพี่แพทหน้าต่อให้เป็นไม้พูไม้เหี้ยกับไม้คีร้อยเหมือนกันอะไม่ต่างหรอก
ห้าหมื่นเองสัตว์
นะไม้พูมาไม้นี้ก็ต้องปรับไง
เออ